ก็ประเด็นต่อไปนะคะ จริงๆหลายคนรอพี่ชยงอยู่ แต่ว่าตอนนี้พี่ชยงติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีสำหรับชาวคริสต์ทั่วโลกค่ะ ล่าสุดก็ได้สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็ทรงเป็นชาวอเมริกันพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ ขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐร่วมแสดงความยินดีกับโป๊ปเลโอที่ สิบสี่ ในฐานะประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวาติกันซิตี้นครรัฐวาติกัน ว่าสันตสำนักในกรุงวาติกันซิตี้ออกแถลงการว่าคณะพระคาร์ดินัลทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม รูป มีมติเห็นชอบเลือกพระคาร์ดินัลโรเบิร์ต พรีโวสชาวอเมริกัน ให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปา พระองค์ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก และพระองค์จะทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ค่ะ จากนั้นนะคะ สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ทรงปรากฏพระองค์บนระเบียงของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ในนครรัฐวาติกัน เพื่อประทานพระพรครั้งแรกแก่ศาสนิกชน มีใจความตอนหนึ่งว่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือคำทักทายแรกของพระคริสต์ผู้ทรงกลับคืนพระชน ข้าพเจ้าขอถวายคำอวยพรแห่งสันติภาพ เพื่อไปถึงครอบครัวของทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด ขอให้สันติภาพจงสถิตอยู่กับท่านค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ออกมาแสดงความยินดีกับสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ เมื่อทราบว่าพระองค์ทรงเป็นชาวอเมริกัน และเป็นพระเกียรติอย่างสูงสุดสำหรับสหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สื่อท้องถิ่นหลายแห่งของสหรัฐรายงานว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ทรงวิจารณ์นโยบายหลายเรื่องของรัฐบาลทรัมป์ โดยเฉพาะการใช้มาตรการบังคับเนรเทศกับผู้อพยพผิดกฎหมาย เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระคาร์ดินัลค่ะ